โอ้ยงูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวเบลเลอร์เลย
นี่ครับ
ตัวเบลเลอร์เลยครับดูเลย
งูเหลือมบอกพี่สมชายเอาไม้อันนั้นให้ผมหน่อยครับ
เอาเอาเอาไม้นั่นให้แกหน่อย ไม้ไม้
งูเหลือมนอนอยู่ในชักโครกเลยครับโอ้โห เต็มชักโครกเลยเลอะเลยครับ
เอาไม้ยังไง
ไม้ที่อยู่ที่ถุงที่รถนะครับ
อ๋อไม้ไม้อยู่ที่
หมู่บ้านที่บ้าน
รถ
หมู่บ้านที่พิมาน งูเหลือมนอนอยู่ ในโถชักโครกเต็มชักโครกเลยครับตัวมันเริ่มเลย อ่าถ่ายไปเฉยๆ
หาไว้เฉยได้นะ
ถ่ายตอนเข้ามา
โอ้โหของ
เนี่ย
โห เดี๋ยวนะ
เต็มเลยนะ เต็ม โอ้แบกไหวมันหลายกิโลนั้นนะ
โหตอนนี้มันลงไม่ได้แล้วเนี่ย
มันจะลง
ฮะ
มันจะลง
ตัวเบลเลอร์
โอ้โห ตัวอะไรไปเข้าโอ้โห ห้องน้ำที่บ้านมันก็น่าจะ เข้ามันได้ยังไงได้เนี่ย
ไม่ยอมต้องเอาหัวขึ้นมาด้วย
โหจับเลยเหรอ โหของแท้เลย ออกไปก่อน โอ้ผมยังไม่ คนไม่เป็นก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ลากมา
โหสารนี้ใหญ่กว่าตัวเก่ามั้งเนี่ย ใหญ่กว่าตัวเก่ามั้งเนี่ย
โอ้ใหญ่ยาวดีจัง
โอ้โห กระสอบนี้ป่ะเนี่ย
มีได้บอก
อ๋อ
พอก่อนดินใช้พอก่อนหยุดจ้ะ
อ่ะหยุดก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว หยุด
หน้าห้องน้ำ
อือฮึ
แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำเข้าไป
อือฮึ
พอเปิดปกติเราจะปิดฝาส้วมไว้เพราะเรารู้ว่ามันจะมีพวกนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
เราก็มีขวด ขวดน้ำยาตั้งไว้บนฝาอีกทีนึงเราก็เห็นขวดมันไม่ล้มแม่เราก็เลยเปิดโถขึ้นมา แล้วเราก็ตกใจเห็นดำๆมาไงเพราะเรายังไม่ได้เปิดไฟในห้องน้ำเปิดแต่หน้าห้องน้ำพอรู้อย่างนี้ดำๆแล้วเราก็ตกใจทีนี้เราก็วิ่งเข้าไปในห้อง
อือฮึ
แล้วก็ปิดประตูห้องน้ำเลย
แล้วทำไงต่อ
ไปบอกแฟนบอกว่าเจออะไรไม่รู้ดำๆต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยเอะใจละดำๆแต่แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นงูนะทีแรกอ่ะขดอยู่ในนั้นน่ะดำๆอ่ะเป็นมันๆอ่ะ วิ่งแล้วเข้าไปเลยเขามาจับงูเราก็ไม่ออกมาเลย เคยมีแล้วครั้งหนึ่งไงแล้วเราก็เลยกลัว
อืม เจอแบบนี้เหมือนกันคนอยู่นี้เหมือนกัน
ปีที่แล้วนะพ่อปีที่แล้วก็เจออย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ปีที่แล้ว ปีแล้วผมเจอ
อันปีที่แล้วนี่พ่อเจอมันขึ้นมาอยู่บนบนฝาส้วมเลยนะ
ใช่
อืม
ชูคออยู่เลยอ่ะ
อืม
แต่อันนี้มันอยู่ในส้วมไง
อันนี้มันอยู่คดอยู่ในส้วม
ขดอยู่แต่เราตอนแรกเราก็ไม่รู้มันจะใช่งูไหมทำไมมันใหญ่จังเราก็ยังแปลกใจ
ก็เลยไปตามแฟน
ใช่เขาก็เลยไปตามยามที่ป้อม
ตามยามแล้วยามก็โทรหาก็พอตามเสร็จแล้วแต่แล้วผมก็จำได้ว่าเคยเซฟเบอร์ทางคุณโรจน์ไว้แต่ว่าเป็นเบอร์แฟน
ครับ อ่ะเราเราเดินเข้าไปดูยังไง
ก็อ๋อก็เดินเข้าไป
อ่ะ
สำรวจแต่ผมก็เปิดดูปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดดูหรอกแต่
เดินเข้าไปไหนครับ
เดิน
อ่ะเปิดเปิดประตูเข้าไปยังไงต่อ
เปิดประตูเข้าไปแล้วก็
แล้วเปิดไฟ
เปิดไฟแล้วก็แล้วก็เอาไอ้นี้ไอ้นี้ขึ้น
ครับ
แล้วก็เคาะๆหน่อย
อ่าเขาแล้วไงต่อครับ
ก็ก็ก็จะมีแบบ นิดๆอ่ะเสียงนิดๆอ่ะแสดงว่าเอ๊ะมันไม่มัน
ครับ แล้วลองเราได้แง้มไหม
มันผิดปกติละไม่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 แง้ม
อ่าฮะ
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเปิดปั๊บแล้วมันโผล่ออกมา
เคาะเคาะเคาะยังไงขอดูเคาะอีกทีครับ
เคาะๆอย่างเงี้ย
อืม
สองสองครั้ง
อืม
มันก็อาจจะแบบเราเราก็จะดูว่ามันมีความเคลื่อนเคลื่อนไหวไหมถ้ามีก็
อืม
เราก็แน่ใจว่าเอ้ยสงสัยมีตัวแน่นอน
อ๋อ
ก็เลยเดินออกไปหายาม แล้วก็จะโทรหาทาง คุณรอดนะอ่านั่นแหละ
ครับ แล้วไงต่อ
เพราะว่าเพราะว่ากะกะว่าถ้ามันมีขยับอะไรเงี้ยมันมันก็จะล้ม
ครับ
พอพอพอล้มเสร็จแล้วทีนี้เราเราจะรู้เลยว่ามันมีสิ่งผิดปกติอยู่ในโถส้วม
อ่าแล้วเราทำไงต่อครับ
แล้วเราก็ เออ เราเราเราก็เอานี่ขึ้นแต่แล้วเราก็เคาะๆหน่อย แต่แล้วก็ มันมีจะเสียงอะไรเคลื่อนไหวเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ไม่เปิดละ
อ่าฮะ
เราเรารู้ว่าน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างอยู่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 ในนี้
อือฮึ
นะแต่แล้วก็รีบออกไปหายามเลย
อ๋อ นั่ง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 ก่อนนั่งก่อน โอเคครับ
เออเราใช้ไม้หนีบนะครับหนีบว่าทีแรกเราจะใช้เป็นแบบคล้องคอมันคล้องไม่ได้มันหลบเราก็ต้องหนีบคอแล้วก็เอามือคว้าคอออกมาครับ
อืม ไปตรงเนี้ยเหรอครับ
ครับครับ
ใช้นานไหมครับอันนี้ใช้มานานยังครับ
ใช้มานานแล้วครับใช้มาปีกว่าแล้วนี้
งูกี่ตัวครับตัวนี้อันนี้
อันนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วครับใช้สำหรับตัวกลางๆครับ
อืม
ชำรุดแล้วชำรุดแล้วใกล้จะซื้อใหม่แล้ว รับแจ้งจากเจ้าของบ้านให้รอพอไปตามนะครับเราเป็นอาสาอปพนนท์ อาสากู้ภัยของหนึ่งเก้าหนึ่งนนทบุรีได้รับแจ้ง จากเจ้าของบ้านว่ามีงูอยู่ในห้องน้ำ เราก็รีบมาตรวจสอบ ว่าเป็นงูอะไรผลสุดท้ายก็มาเจอเป็นงูเหลือมยาวประมาณสามเมตรครับนอนขดในโถส้วมเต็มเลยใช้เวลาจับประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาที
แล้วพี่เคยเจองูเหลือมขดอยู่ในชักโครกแบบนี้ไหมครับ
เออก็น่าจะเจอหลายเที่ยวแล้วครับ แต่ว่าเทสนี้มันนอนเต็มโถส้วมเลยผมว่าจะโผล่แต่หัวออกมา มีเทสนี้ออกมานอนกองเต็มเลย
หลังจากหลังจากจับงูงูเหลือมตัวเนี้ยแล้วเอาไปปล่อยที่ไหนครับ
เราไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติไกลบ้านเรือนประชาชนครับ
ก็อยากให้ฝากถึงชาวบ้าน
อ่าก็ฝากถึงประชาชนครับที่เข้าห้องน้ำกดชักโครกดูชักโครกให้ดีเผื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในโถส้วมนะครับเป็นอันตราย